ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ด้วยกล่าวถึงว่าการรักษาอาการป่วนป่วยของประเทศไทยของเรา อยู่ที่เราเริ่มที่ตัว อย่าไปเริ่มที่คนอื่น เอ่อตัวเล็กเริ่มได้ ถ้าตัวใหญ่เริ่มดีตัวเล็กเริ่มได้ตัวใหญ่เริ่มดีเริ่มซะก่อน อาตมาจึงยืนยันว่าท่านกับอาตมาเนี่ยแก่กันไม่กี่ปีแล้วท่าน ที่เป็นนักปกครองประเทศชาติเราแก่กันไม่กี่ปีเรามีประสบการณ์ที่ต่างกันเยอะ ท่านก็มีประสบการณ์ของท่านอาตมาก็มีประสบการณ์ของอาตมา เกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับบ้านกับเมืองมาทางนั้น เราต่างคนต่างกรำชีวิตมาทางนั้น แต่ชีวิตของคนที่จะเดินทางต่อไปเป็นอย่างไรชีวิตท่านจะเดินทางอย่างไร ชีวิตคนปัจจุบันจะเดินทางอย่างไรลูกหลานของเราจะเดินทางอย่างไรจะเอาแบบที่เป็นอยู่กันอย่างนี้เหรอ เพราะฉะนั้นบอกหยุด หยุดการดื้อดึงหยุดลุมทึ่งผลกำไรหยุดประทุษร้ายมันไทยหยุดพาคนไปตายสักทีหยุดคิดว่าตนเองซื่อสัตย์หยุดขุดประวัติผีหยุดคิดว่าคนอื่นเลวกาลีหยุดคิดว่าตนเองดีน่านิยมหยุดสักสี่อย่างอีก แก้ซะก่อน หยุดคิดว่า ตนเองเป็นคนซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์แล้วมาพูดว่าซื่อสัตย์เนี่ยมันเป็นการตระบัดสัตย์ต่อตัวเองนะท่านนะ โกหกกันหน้าด้านๆหยุดขุดประวัติผีเลิกเลิกสักทีเถอะท่านมันปวดร้าว ญาติโกติกาเขายังอยู่ หยุดคิดว่าคนอื่นเลวกาลีไอ้นี่น่ากลัวคนเลวนะคิดคิดว่าคนอื่นเลวเนี่ยตัวเองเลวสี่เท่านะท่านนะ มึงน่ะเลวเนี่ยเนี่ยมึงน่ะเลวมากกว่ากูตั้งสี่เท่า ไม่รู้นะอาตมาคิดว่าถ้าคนเลวแล้วไม่ชี้คนอื่นเลวเนี่ยเป็นคนพอจะกลับตัวได้ แต่เลวแล้วปกปิดตัวเองแล้วชี้ว่าคนอื่นเลวเนี่ยเลวกว่าเขาสี่เท่า หยุดคิดว่าตัวหยุดคิดว่าคนอื่นเลวใครเลยหยุดคิดว่าตัวเองดีน่านิยมอย่าเข้าข้างตัวเอง อย่าเข้าข้างตัวเองไอ้เสียงประจบสอพลอเนี่ยไม่มีประโยชน์หรอกท่านจำไว้นะยามมียศคนคดก็คราคร่ำ ยามตกต่ำขี้คดก็หมดหาย ยามมีเงินขี้ขอสอพลอพราย ยามหมดเงินขี้ขอหายไม่เห็นเงามันเป็นมาตั้งนานแล้ว ยังจะหลงอีกเหรอ หยุดการฟังแต่พวกของเรา หยุด โกรธที่ถูกเขาถุยถมหยุดฟังคนชั่วช้าบ้าคารมหยุดถล่มประเทศไทยไววอดต้องหยุด หยุดฟังแต่พวกฝ่ายของเราไอ้ฝ่ายของเราเนี่ยเป็นฝ่ายไหนล่ะ ฝ่ายที่ได้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ใช่ฝ่ายเพื่อทำประเทศชาติ หยุดโกรธที่ถูกเขาถุยถมเขาถุยถมเรื่องอะไร ดูสิท่าน ทำไมคนอย่างเราต้องเกิดมาให้เขาถุยถม และสิ่งที่เขาถุยถมเขาจะมีข้อมูลเขาบอกว่าท่านผิดอย่างนั้นอย่างนี้ก็หยุดสักทีเขาจะได้ไม่ถุยถม หยุดฟังคนชั่วช้าบ้าคารมต้องหยุดคนไอ้บ้าคารมก็ปล่อยมันบ้าไป แล้วก็ปล่อยมันพูดไปเถอะท่าน แล้วก็กฎหมายกฎหมายมันก็มีอยู่แล้ว ฮะ หยุดถล่มประเทศไทยให้ไหววอดหยุดหยุดสักทีเถอะท่าน ทุกวันนี้มันถล่มประเทศไทยก็จะวายวอดไปหมดเกิดมาไม่ได้สร้างประวัติศาสตร์ชาติไทยเลย ไม่ได้สร้างอะไรชื่อก็ไม่ได้สร้าง ชาติก็ไม่ได้สร้างสร้างแต่ความชั่วประเทศของเรามันจึงเป็นอย่างนี้ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ อาตมาไม่พูดแนะนำท่าน